สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนกัน ไม่ใช่สอนแชร์แล้วกัน การดูแลรักษาของ Surfskate นะครับ ที่มันเสียงดังเนี่ย นะ พอซื้อมาคือมันเนี่ยผมเป็นตั้งแต่นั้นละผมก็พอเวลาไปเล่นอ่ะ เสียงมันจะดังมากเวลาโยกเนี่ย ผมก็เลยเกิดจากเนี้ยครับ ตรงเนี้ย คือมันฝืด เนี่ย มันแห้งมันไม่มีอะไรหล่อลื่นไม่มีสารหล่อลื่นนะครับ มันอาจจะโดนแบบโดนน้ำอะไรเงี้ยแล้วมันแห้ง ผมก็เลยซื้อตัวนี้มา ที่ดู ที่ศึกษามาก็คือจะมีผมลองซื้อตัวนี้มานะผมไม่รู้ว่า ให้ดูแวบๆแล้วกันก็น้ำมันจักรทั่วไปนี่แหละ แล้วผมจะมาลองหยอดดู ว่ามันจะหายไหม ผมก็เพิ่งซื้อมาเล่นได้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ เนี่ยผมจะหยอด ตรงนี้ ครับ ช่วงรอยต่อมันตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ย ช่วงหมุนมันเนี่ย แล้วก็ตรงสปริงตรงเนี้ยครับสปริงตรงเนี้ย เห็นไหม สปริงเนี่ย ผมว่าเป็นทับ CX7 ครับ จะเป็นทางด้านเนี้ยครับสปริง เพราะว่าเวลาเราเหยียบอย่างเงี้ยเรากดลงไปอะตรงเนี้ยมันก็จะเสียดสีกับสปริง ดังนั้นเวลาผมเห็นเขาทำนะเขาจะใช้จาระบีใช่ไหม ทำตรงเนี้ย ผมก็เลย ผมจะใช้เป็นน้ำมันจักรเหมือนกันหาซื้อได้ง่ายอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับจุดแรกที่ผมจะหยอดก็คือตรงนี้นะ นี่นะอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย นะฮะตรงนี้โอ้ยเยอะเลย เมื่อกี้หยอดไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ฮะตรงนี้จุดนี้ แล้วก็เป็นในส่วนของ ตรงสปริงนะฮะ สปริงผมก็ ตรงสปริง นี่นะ นี่ ผมก็หยอดนะครับสปริงนะครับ ตรงตัวสปริงเลยแล้วก็ตรงข้อเนี่ยครับ เพื่อไม่ให้มันดัง เนี่ยครับ เมื่อกี้มันดังอยู่ใช่ปะตอนนี้มันไม่ดังแล้วเนี่ย กดเนี่ย ไม่มีเอียนอะไรนะ เนี่ย เรียบร้อยส่วนทางด้านนี้เรียบร้อยนะฮะต่อไปเป็นด้านของบุชชิ่งข้างหลังครับตรงนี้นะฮะ ตรงลูกยางนะ ก็ไหนๆเราก็ทำแล้วเราก็หยอดไว้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่ผมเห็นเขาหยอดนะผมหยอด ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงข้อข้างในเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับผมโอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการดูแลรักษาของ Surfskate นะครับของ มือใหม่แล้วกันเพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อมาไม่ถึงที่เหมือนกันผมก็เพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็เพิ่งเรียนรู้วิธีการดูแลรักษามันนะครับว่า คือปัญหาผมมันเกิดจาก เสียงมันดัง ผมก็เลยซื้อมันมาหยอดดูปรากฏว่าเมื่อกี้ลองไปเล่นดูแล้วครับมันลื่นมากเสียงไม่มีแล้วตอนนี้ โอเค อันนี้เป็น Truck CX7 นะครับ สำหรับผู้ดูแลที่ ผม แนะนำได้สำหรับคนที่ซื้อ truck เป็น truck CX7 นะแต่ truck อื่นก็จะมีวิธีดูแลรักษาเยอะเยอะอยู่ครับดูใน YouTube เยอะเยอะมากมีคนสอนเยอะมากครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปใหม่นะครับเกี่ยวกับ Surfskate เดี๋ยวจะรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นของผู้ใช้ ผู้เริ่มเล่นใหม่เป็นยังไงนะครับวิธีเทคนิคอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับผมแต่รอสักครู่นะครับ